يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องผู้รับชมรายการสลามล้านนาช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาครับผมชุมพลศรีสมบัติครับดำเนินรายการ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ ดาวเทียมนะครับยาตีมทีวีครับก็อย่างไรแล้วนะครับก็ฝากพี่น้อง ฝากโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับโดยการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับช่วยกันบำรุงรักษาทีวีแห่งนี้ไว้เพื่อพี่น้องนะครับผม
ครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับไปรีรันนะครับเรื่องราวของชุมชนมุสลิมที่แม่สะเรียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับก็ครั้งนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมนะครับเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายเบงกาลีนะครับที่จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอแม่สะเรียงนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจอย่างไรนะครับก็ได้รวบรวมไว้แล้วทั้งวิถีประเพณีการเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่นะครับอยากให้พี่น้องได้รับชมกันครับเริ่มตั้งแต่อาจีอุสมานนะครับอารามวงศ์นะครับเล่าเรื่องราวของ บรรพชนนะครับของอำเภอแม่สะเรียงคือพี่น้องได้รับชมครับผม
ท่ามกลางเส้นทางที่คดเคี้ยวปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และภูเขาอันสูงตระหง่าน อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งในอดีตถือได้ว่าเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกล และการสัญจรค่อนข้างจะลำบาก ประมาณปีพุทธศักราช 2396 มีมุสลิมกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากประเทศปากีสถานตะวันออก ปัจจุบันเรียกประเทศบังกลาเทศโดยผ่านมาทางประเทศพม่าเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง ได้อพยพมาทำมาค้าขายในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีหลายเชื้อชาติเช่นไทยใหญ่ตองซูกะเหรี่ยงจีน พวกเขาอยู่อย่างไรในสังคมที่มีความหลากหลายเช่นนี้ ชาติพันธุ์ศาสนาวิถีวัฒนธรรม นายสุริยาอลามวงศ์เล่าให้เราฟังว่า
ผมสุริยารามวงศ์หรือฮัจญีอุสมาน ตำแหน่ง ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าผมใส่หมวกสวมหมวกหลายใบมากนะครับ ใบที่มีความสุขแล้วก็ใบที่รู้สึกว่าทำงานแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดนั้นก็คือ ตำแหน่งที่ดูว่าเล็กที่สุดคือประธานชุมชนมุสลิมที่นี่ครับ ผมทำหน้าที่กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะรองประธานนะครับ ทำหน้าที่คอเตบมัสยิดยามีอะตุลอิสลามแห่งนี้ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งประธานชุมชนมุสลิมซึ่งผมเรียนให้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่าเป็นตำแหน่งที่เล็กที่สุด เล็กกว่าผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับ แต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ผมทำงานแล้วรู้สึกจะมีความสุขที่สุด เพราะได้ทำงาน ในระดับ ขออนุญาตยืมคำพูดมาใช้นะครับตรงนี้ก็คือรากหญ้า ที่เป็น เข้าถึงกลุ่มบุคคลกลุ่มผู้คนในทุกกลุ่มนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือได้สร้างปฏิสัมพันธ์ ในการบอกถึงภาพลักษณ์อัตลักษณ์ของ มุสลิมถึง ความเป็นอยู่และก็สภาพการภายในของเราต่อพหุสังคม ได้ชัดเจนที่สุด ที่มัสยิดแห่งนี้นะครับเริ่มก่อตั้งกันมาตั้งแต่สมัยปี 2396 โดยพื้นที่ยังไม่ได้ถูกวะกัฟแต่ว่าเป็นพื้นที่ของคุณตาทวดที่ท่าน จัดให้มีการนมาซรวมที่นี่เป็นเบื้องต้นนะครับโดยกลุ่มมุสลิมที่มาเนี่ยกลุ่มมุสลิมที่ว่าเมื่อเดินทางมาจาก ประเทศของตัวเองนะครับสมัย 2396 เข้าใจว่า ยังไม่มีประเทศอินเดียปากีสถานนะครับยังเป็นชมพูทวีปอยู่ ซึ่งคนเหล่านั้นเมื่อมาหากินมาทำมาหากินมาค้าขายในประเทศพม่ายุคหนึ่งในช่วงเวลาที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยเขามีการค้าที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกลุ่มเหล่านี้ก็มาหากิน มาทำการค้าขาย มีกลุ่มหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นนักสู้ที่อยากจะไปไกลกว่านั้นแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงของเมืองเนี้ยคือ เมืองไมลองยีนะครับเป็นภาษาพม่า ไมลองยีเมียวเมียวแปลว่าเมือง ไมลองยีน่าจะ มีความหมายมาจาก คำว่าเมืองที่มีแร่ก้อนใหญ่หรือมีแร่เยอะเพราะสมัยก่อนเนี่ย เมืองนี้มีเหมืองแร่เยอะมากครับ มุสลิมเมื่อเข้ามาอยู่ก็เริ่มบริบททางการค้านะครับกลุ่มที่ว่าเนี่ยที่พูดถึงอยากจะเลยไปดูซิว่าเมืองนี้มันเขาว่าผู้คน มีน้ำใจที่งดงามแล้วก็บ้านเมืองก็ดูสุขสงบร่มเย็นเนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อมาถึง ก็ได้พบได้เห็นสิ่งที่ ได้รับฟังว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยปักหลัก เมื่อปักหลักแล้วเนี่ยก็มีผู้วากาฟที่ดินให้สร้างมัสยิดขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันคิดกับผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับ ซึ่งสกุลแรกๆที่เข้ามาแล้วก็มีบทบาทในการจัดตั้งชุมชนก็คือ สกุลชัยวงศ์นะครับอารามวงศ์ภูลวานิชสกุลจิตสว่างสกุลน้อยสกุล ในการบริหารของเราก็จะมีคณะกรรมการมี สัปปุรุษนะครับมี อิหมัมมีคอเตบบิลานเหมือนกับที่อื่นๆที่สำคัญในพื้นที่ของเราเนี่ย จะไม่ค่อยมีเรื่องความขัดแย้งนะครับเพราะว่า มัสยิดเราไม่มีทรัพย์สิน มากมาย แทบจะไม่มีทรัพย์สินเลยนะครับ การใช้จ่ายของมัสยิด ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือ ค่าคุณครูสอนฟัรดูอีน บุคลากร ศาสนบุคคลนะฮะบุคลากรทางศาสนาเนี่ย เราได้รับอนุเคราะห์จากชาวสัปปุรุษทั้งหลาย คนมีน้อยเขาก็ให้น้อยคนมีเยอะเขาก็ให้เยอะ ก็บริหารกันมาอย่างนี้ชั่วนาตาปีนะครับตั้งแต่อดีตตั้งแต่เริ่มก่อตั้งชุมชนมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็นับเวลาผมว่าเกิน150ปีแล้ว เราก็ยังคงบริบทนี้อยู่ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้เรามีความรัก และก็ยึดมั่น ในอุดมการณ์เดียวกันและก็มีความสามัคคีมีการร่วมแรงร่วมใจกันได้เพราะเหตุ ว่าเราต้องร่วมแรงกันเสียสละเพื่อมัสยิดนะครับเรา อาจจะไม่มีเรื่องราวของผลประโยชน์อะไรที่จะต้องมา จัดการนะครับก็เลยความขัดแย้งเราก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้เรามีศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอิสลามและชาติพันธุ์มุสลิมล้านนาตะวันตก วงเล็บบริบทลุ่มน้ำสารวินที่มันก็เริ่มมาจากการที่เขา ขอมาฟัง เรื่องราวของพวกเรา แรกๆก็คงจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ก่อน เมื่อเราพูดเรื่องประวัติศาสตร์เราก็แทรกหลักการศาสนาเข้าไปว่าเราอยู่กันอย่างนี้ ที่เราอยู่กันได้แล้วเรามีความรักใคร่กัน หมายถึงรักใคร่กันเองนะครับแล้วก็รักใคร่คนอื่นๆที่เขาอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าเขาจะเป็นศาสนิกชนที่มีความเชื่อ แตกต่างกันเนี่ย เรารักหมดเราเป็นเพื่อนมนุษย์ศาสนาอิสลามสอนให้รักเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ให้รักแต่มุสลิมเท่านั้นนะครับ โดยที่การรัก ในหมู่มุสลิมก็เหมือนกับรัก ในแบบพี่น้องที่คลานตามกันมา แต่พี่น้องที่ห่างออกไปเราก็ต้องรักด้วยนะครับเขาเจ็บเขาไข้เขาป่วยไข้ลำบากอะไรเราก็ต้องให้การดูแล เราต้องให้ความรักต่อเขาศาสนาอิสลามสอนอย่างนั้นจริงๆเพราะเรากลับไปดูหลักการศาสนาอิสลามสอนว่า คนที่ดีที่สุดในทัศนะของพระผู้เป็นเจ้านั้นคือคนที่ทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์มากที่สุด
อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้มาเยือนในชุมชนและมัสยิดของเขา มีวิธีการมอบของกำนัลที่น่าสนใจยิ่ง
คนเมื่อเข้ามาได้ฟังประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ฟังหลักการของศาสนาอิสลามบ้างเนี่ยเขาก็เกิดความสนใจต่อไปอีกแล้วก็ไปเล่าสู่กันฟัง ก็มี request เข้ามามีข้อเรียกร้องว่าขอมาเยี่ยม ขอมาฟัง จากที่มาฟังเรื่องราวของชุมชนก็กลายเป็นขอฟังธรรมะของศาสนาอิสลามสิว่าสอนอะไร จนกระทั่งวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับมีกลุ่ม มีคณะบุคคล มีสถาบันการศึกษาทุกระดับ ผมกล้าอ้างว่าทุกระดับตั้งแต่ระดับปริญญาเอก ของมหาวิทยาลัย ในภาคเหนือเรานะครับ ระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยทางภาคใต้อย่างเช่นมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ย มาที่นี่ดูเหมือนจะทุกปีนะครับ ระดับมัธยมประถมในพื้นที่ก็เข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามาปี11ปี 2559 นี้มากกว่า 3,000 คน จากต่างศาสนิกทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาระบุชื่อของโครงการเลยว่าเป็นโครงการธรรมสัญจรน่ายินดีนะครับที่เขาสนใจหลักการของศาสนาอิสลามว่าเขาจะนำหลักธรรมของศาสนาอิสลามไปปริวัติ บริบทชีวิตของตัวเองอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ได้ทำนะฮะอยากจะเล่าตรงนี้เผื่อว่ามันจะเป็น เรื่องราวที่หลายๆที่อาจจะหยิบยืมไปแล้วก็ไปใช้เป็นประโยชน์ก็คือเรามีอินทผลัมที่ได้รับบริจาคก็คือ ผมได้แบ่งเป็น 4-5 เม็ดแล้วก็จัดเป็นซองเล็กๆนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แปะ เล่าเรื่องของอินทผลัมในอัลกุรอานและประโยชน์ของมัน ซึ่งมันเป็นการบอกกล่าวถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานเกี่ยวกับอินทผลัม เขาก็จะไปคลิกดูในอินเทอร์เน็ตว่าโอ้มันอินทผลัมนี่มันมีประโยชน์อย่างไรทำไมกุรอานจึง กำหนด ให้มุสลิมได้กินนะมันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์เนี่ยน้ำผึ้งกับอินทผลัมเนี่ยเขาก็จะไปคลิกดู ตอนที่เรามอบให้เขาเนี่ยเป็นของชำร่วยที่เขาได้เข้ามาเยี่ยมมัสยิดเราเนี่ยหลายคนเขาตื่นเต้นครับคนที่นี่ห่างไกล จำนวนมากไม่รู้จักเลยว่าอินทผลัมคืออะไร พอเราเล่าให้เขาฟังว่ามุสลิม ถูกสั่งไว้ในกุรอานกำหนดให้ อินทผลัมกับชีวิตเราเนี่ยเหมือนกับตีคู่กันมาเลยอยู่ด้วยกันเลยโดยการเล่าถึง การดำเนินชีวิตของท่านนบี เกี่ยวข้องกับอินทผลัมเสียทั้งสิ้น เราเล่าให้เขาฟังเมื่อวันที่เรามอบเมื่อตอนที่เรามอบให้เขาเนี่ยว่า อาหารคำแรกหลังจากที่เราละศีลอดเนี่ยนบีสั่งว่าให้ทานอินทผลัมนะ อันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยอาหารคำแรกของมนุษย์ในโลกนี้ เมื่อทำอากิกอฮ์เนี่ยเขาจะมีพิธีการตะฮนีก หรือเปิดปาก อิหมัมก็จะนำอินทผลัมซึ่งอาจจะบดแล้วเคี้ยวแล้วเนี่ย ป้ายบนเพดานปากของทารกที่ทำการอากิกอฮ์นั่นคืออาหารคำแรกของมนุษยชาติซึ่งอาจจะ แช่ไว้ในน้ำผึ้งก็ได้นะครับ โดยที่สองเรื่องนี้ถูกกำหนดไว้ในถูกเล่าเรื่องไว้ในคัมภีร์กุรอาน เมื่ออัลลอฮ์กำหนดให้เราว่าอาหารคำแรกของมนุษย์อื่นใดนอกจากน้ำนมแม่แล้วเนี่ย เหมือนกับอัลลอฮ์สั่งไว้ว่าให้ทานอินทผลัมกับน้ำผึ้งนะ สองอย่างนี้ เมื่อมีการวิจัยวิเคราะห์ทางโภชนาการแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามันไป ล้างลำไส้มันให้ประโยชน์มหาศาลต่อร่างกายมนุษย์ พอเราบอกแค่นี้เองเนี่ยคนที่เขาได้รับอินทผลัมเนี่ยเขารู้สึกดีใจตื้นตันด้วยครับบางคนน้ำตาซึม ว่าเราเอาของที่ทรงคุณค่ามหาศาล มันเปรียบได้ประหนึ่งของที่ประทานมาจากพระผู้เป็นเจ้าให้แก่มนุษยชาติ แล้วเราก็บอกกับเขาว่ามุสลิมเมื่อได้ให้อินทผลัมใครนั้นมันเสมือนว่าเราเอาจิตวิญญาณเอาความรักของเราทั้งหมดทุ่มเทให้กับเขา
ต่อคำถามที่ว่ามุสลิมเราจะปฏิบัติตัวตนในสังคมปัจจุบันเช่นไร
ณวันนี้นะครับเรามีภารกิจเพิ่มขึ้น ในแต่ละบุคคล ที่มีตัวตนแล้วก็ถือว่าตนเองเป็นมุสลิมมีคำปฏิญาณตนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นั้น เรามีภารกิจเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นกระจก สะท้อน ถึงมุสลิมสังคมมุสลิมทั้งโลก โดยการปฏิบัติ ตามสิ่งที่นบีสอน ในเรื่องของอัคลักษณ์ส่วนตัวเรา เราจะอยู่กับเพื่อนบ้านที่เป็นศาสนิกอื่นเราต้องแสดงให้เขารู้ว่ามุสลิมมีความเป็นอยู่อย่างนี้และมุสลิมรักเขา ต้องรู้จักการให้การอิกรอมทั้งหลายนั้นเราต้องให้เขาก่อน เขาจึงจะให้เราตอบแทน เหมือนกับที่นี่ที่ทำกันมานะครับ เราให้เกียรติเขาก่อนเรามีเรื่องราวของซีฟัตอิกรอมและก็ซีฟัตมุฮับบะห์คือการให้เกียรติและความรักเนี่ยมันเป็นซีฟัตที่สูงส่ง และไม่จำเป็นจะต้องแสดงต่อมุสลิมเท่านั้นเป็นหน้าที่โดยซ้ำไปที่เราต้องแสดงต่อ ประชาคมต่อศาสนิกอื่นให้ปรากฏ โดยตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราหนึ่งคนเนี่ยเราทำได้กับเพื่อนหนึ่งคนหรือสองคนเราคิดดูสิมุสลิมเราเป็นพันล้านเราไม่ต้องไปพูดถึงเป้าหมายว่าจะต้องดึงเขามาเป็นมุสลิมอะไรต่างๆไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเราทำให้เพียงแต่ว่าให้เขารักมุสลิมได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีเลิศประเสริฐสุดแล้วนะครับให้เขามีความเข้าใจว่าศาสนาอิสลามไม่ได้ดุร้ายนะศาสนาอิสลามหรือคนมุสลิม สอนให้มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์นะ ถ้าหากว่าเพื่อนเราติดบ้านเรานี่เรายังทำให้เขารักเราไม่ได้ มันเป็นการยากที่จะไปบอกให้ประชาคมหรือชาวโลกเขาว่า มุสลิมดีอย่างไร และมุสลิมให้ความรักอย่างไรเพราะเราเองเนี่ยคนข้างบ้านเราเนี่ยเราไม่เคยแสดงความรักหรือให้เกียรติเขาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องวาญิบเป็นเรื่องจำเป็นแล้ว สำหรับตัวต่อตัวหมายถึงคนที่เป็นพ่อจะต้องบอกบริวารในบ้านหมายถึงภรรยาด้วย ลูกๆทั้งหลายด้วย ว่าจะต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อเพื่อนบ้านอันนี้เป็นเรื่องสำคัญลำดับต้นๆเป็นภารกิจที่ใครๆก็ปฏิบัติได้ ถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอเรียกร้องครับทุกท่านทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องแสดงซีฟัต อิกรอมกับซีฟัตมุฮับบะห์ เป็นผู้แทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉายภาพความเมตตาการุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่ประชาคมครับ วัสสลามุอะลัยกุม
เหล่านี้คืออีกหนึ่งความงดงามในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม สิ่งที่พวกเขาคิด สิ่งที่พวกเขาทำอินชาอัลลอฮ์จะนำมาซึ่งสันติสุขแก่สังคมโดยรวม รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับเนาะเรื่องราวของท่าน สุริยาอารามวงศ์นะครับเข้าประชมเรื่องการค้าการขายนะครับ สภาพแวดล้อมของในชุมชนแม่สะเรียงตัวครับผม
วันนี้มาเดินดูเส้นทางการค้าของพี่น้อง ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ สองเส้นทางนะครับก็จะเป็นลักษณะการค้าขายแบบ รูปแบบยังคง ดั้งเดิมอยู่นะครับ มันยังสภาพการค้าการขายก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์รูปแบบการค้าขายแบบเดิมๆไว้นะครับ มาดูวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องแม่สะเรียงนะครับว่าเพิ่นมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างไรมีการค้าการขายอะไรอย่างพ้องนะครับ ลักษณะการอยู่ของพี่น้องที่แม่สะเรียงเนี่ยมันอยู่กันอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นมีวิถี ในเรื่องของการ ค้าขาย ในการอยู่ร่วมกับพี่น้องในพื้นที่ อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยอย่างใด
เฮาอยู่กันแบบ เครือญาตินะครับส่วนมากจะเป็นเครือญาติกันนะครับแล้วมาจาก ที่เดียวกันมาจากบังกลาเทศเหมือนกัน แล้วมาอยู่รวมกัน แล้วก็แตกแยกสาขาออกไปนะครับ ถ้าแถวนี้จะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยแถวนี้เนี่ยจะเป็น เหมือน store ของมุสลิมเฮาเป็นครั้งแรกที่มาเปิดเหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่เลยหลักฐานที่มีอยู่นะครับที่เราดูจากไอ้ บอกว่าจดหมายเหตุนะครับการทำเนื้อที่เป็นหลักฐานอยู่การเสียภาษีของมุสลิมเฮานะครับ มุสลิมเฮา สมัยก่อนนั้นความซื่อสัตย์ความจริงใจนะครับ มีต่อแผ่นดินไทยแผ่นดินที่เขามาอยู่เนี่ยนะครับว่าเขาก็ เมื่อค้าขายแล้วเขาจะเริ่มเสียภาษี มันจะมีจดหมายเหตุอยู่ที่มัสยิดนะครับ เปิ้นเอามาจาก รู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์จากเชียงใหม่นะครับ เปิ้นก็ถ่ายเอกสารมาให้ ว่าเฮาอยู่นี่ประมาณ150 ปีแล้วครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาส่วนมากแล้วนะครับณปัจจุบันนี้คนแม่เสลียงก็ ประกอบอาชีพค้าขายดังดั้งเดิม และก็ส่วนลูกหลานนั้นจะประกอบอาชีพ เป็นข้าราชการส่วนมาก อย่างผมนี่ก็เป็นตำรวจนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นครูเป็นตำรวจ เป็น ทำงานอำเภอเป็นปลัดอย่างนี้ครับผม
ผมมาอยู่แม่เสลียงปี24ตอนนั้นมาช่วยไอ้ทำเนื้อ ตอนนั้นแม่เสลียงบ่เจริญจ้ะ มันมีค่ายทหารชค3ฮะเนาะค่ายทหารแล้วก็ มันจะมีป่าไม้ ตอนนั้นทำเนื้อม้วนหน่อย ตอนหลังอ้ายก็ออกไปอย่างเอาไว้ผมก็ทำต่อ เสร็จเมื่อปี27ก็แต่งงานกับคนแม่เสลียงเนี่ย คนแม่เสลียงนี่จิตใจมัน ว่าประเสริฐเลย มันเป็นพี่เป็นน้อง แล้วพอปี38นี่ก็ได้เลิกทำเนื้อ เศรษฐกิจบ่ดีค่ายทหารก็ยุบเอี่ยไม้ก็เลิกคิดเลิกมีการประมูลอย่างบ่มีละ สัมปทานเนาะเพราะว่าสัมปทาน ก็เลยเลิกทำเนื้อก็ แฟนก็พอดีมีฝีมือเนี่ยกี่นี่เถอะ ก็เลยมาขายกับข้าวที่ร้านเนี่ยขายปลาท่องโกอย่างหมู่เนี้ย ถ้า มุสลิมท่านใดที่จะเดินทางมาเป็นหมู่คณะเนี่ยโทรสั่งได้อาหารนี่มันมีปัญหาแต่ที่ร้านที่นี่มันกีแต่ไปทานที่บ้าน แบบกันเองไปเลย เราจะติดต่อได้ก็เบอร์โทรเนาะ 0861167148 คือเบอร์ของผม และเบอร์หนึ่งก็ 10861880149 เบอร์ภรรยาผมเนาะ
พี่น้องมุสลิมที่ประกอบอาชีพในด้านต่างๆของสังคมมุสลิมที่นี่ก็ค่อนข้างจะมี ส่วนร้านค้าขายที่อยู่ในบริเวณของชุมชนหลักก็ทำให้การประกอบอาชีพค่อนข้างจะดูดีกว่าพ่อค้าที่อยู่ด้านอื่นๆซึ่งเราเดินมาในชุมชนใหญ่ๆปุ๊บเราก็เห็นเลยว่ามีร้านค้าพี่น้องมุสลิมค่อนข้างจะหนาตาค่อนข้างที่จะมีการค้าขายค่อนข้างร้านค้าใหญ่โตครับนี่คือปัจจัยหลักของสังคมชุมชนมุสลิมที่นี่ที่สามารถเกื้อหนุนในเรื่องของศาสนาและสังคมชุมชนได้ในโอกาสที่เขาได้มีการที่จะต้องการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับผม
รายงานโดยชุมพล ศรีสมบัติ
ครับนี่ก็เป็นวิถีของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่แม่สะเรียงนะครับ สะท้อนให้เห็นวิธีการค้าขายสะท้อนให้เห็นการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างสันตินะครับเนาะต่างชาติพันธุ์ต่างศาสนานะครับ ก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับผมพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องไปดูคลิปเด็กๆนะครับ เด็กเยาวชนในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งสะท้อนผ่านขนมเป็งมงนะครับ ซึ่งเป็นขนมของ ชาวไทยใหญ่นะครับ สู่สังคมพหุวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอำเภอแม่สะเรียงที่ขึ้นชื่อว่า สังคมสันติสุขค่ะ
อำเภอแม่สะเรียงเป็นหนึ่งใน7อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งล้อมรอบไปด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อน มีธรรมชาติที่สวยงาม มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ลำนาวไพร มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยค่ะ มีอากาศร้อนหนาวเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล แต่จิตใจของผู้คนนั้นกลับมีความมั่นคง ท่ามกลางความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ ความแตกต่างของศาสนาและวัฒนธรรม รวมทั้งอาหารการกินที่แตกต่างกัน มีขนมหวานอยู่ชนิดหนึ่ง ที่เป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ของผู้คนในอำเภอแม่สะเรียงให้หอมหวานอยู่เรื่อยมา เป็นขนมที่แทนความไว้วางใจ ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เป็นจุดแบ่งน้ำใจกันและกันเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือขนมเปียงม้งนั่นเองค่ะ ขนมเปียงม้งนะคะ มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้ากะทิ น้ำตาลทราย และผงฟูค่ะ เริ่มที่เทหัวกะทิลงถาด แล้วตั้งถาดบนไฟอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วเทส่วนผสมบนถาด จากนั้นเผาหน้าด้วยกาบมะพร้าวโดยใช้แผ่นเหล็กหรือสังกะสีวางบนถาด เพื่อเผาขนมจนสุกค่ะ เมื่อเนื้อขนมสุกแล้ว ก็นำหัวกะทิทาหน้าขนมเลยค่ะ แล้วมาเผาหน้าอีกรอบจนได้สีเหลืองๆ ซึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เบงม้งเป็นขนมไทยใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยที่สุดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ ด้วยความเชื่อใจความไว้วางใจที่มีต่อกัน เรื่องอาหารจึงไม่เป็นปัญหาในสังคมอีกเลยค่ะ การอยู่ร่วมกันอย่างฮาลาลในสังคมพหุวัฒนธรรมของคนในอำเภอแม่สะเรียง
ศาสนาความเชื่อนั้นเป็นของเรา แต่สังคมนั้นเป็นของส่วนรวม ดังนั้นมีหลายเรื่องที่เราเกี่ยวข้องกันได้ไม่เสียหายต่อความเชื่อของเราเช่นวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินซึ่งบางทีเราก็ต้องจำกัดในส่วนของเราว่าเป็นอาหารที่ฮาลาลนะครับฮาลาลไม่ได้เพียงแต่ต้องห้ามในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับความเชื่อเท่านั้นแต่ในเรื่องของความสะอาดและสุขอนามัยก็เกี่ยวข้องด้วย อาหารบางอย่างที่มีความฮาลาลในตัวเองเช่นขนมยกตัวอย่างขนมฮาลาวาหรือขนมเบงมงหรือขนมถิ่นที่มีขายกันอยู่ทั่วไปในสถานการณ์เหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ย เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้บางทีมุสลิมมีเทศกาลบางเทศกาลเช่นการออกตรุษอีดุลฟิตรี เราก็มีการทำขนมซูยี ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของมุสลิมที่นี่มาแต่ไหนแต่ไรนะครับในขณะที่ชาวไทยใหญ่เขาก็มีขนมฮาลาวามีข้าวยากู มีขนมเบงมงมีนู่นนี่ซึ่ง เมื่อเขามีเทศกาลของเขาเขาก็แลกเปลี่ยนเราคือเอามาแบ่งให้เราทานมุสลิมก็ได้ทานกันทุกบ้านครับ เพราะในช่วงเทศกาลอีดุลอัฎฮาเนี่ยกลิ่นแกงที่กวนโดยมุสลิมในเทศกาลนั้นเนี่ยจะคลุ้งไปทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วทุกคนก็ได้ลิ้มรสความอร่อยนี้ ซึ่งในความเป็นอยู่ของมุสลิมเราร่วมกับพี่น้องชาวต่างศาสนิกทั้งหลายนั้นเราไม่เคยมีความขัดแย้งครับในเรื่องของความเชื่อ เมื่อมีงานมีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เกิดต่อบ้านต่อเมืองเราก็ร่วมผนึกกำลังกันได้ครับในการที่จะจัดการต่อเรื่องนั้นให้เป็นประโยชน์
ชาวถือว่าอำเภอแม่เสลียงของเรานี่เป็นวิถี ชีวิตที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเราไม่ได้แบ่งแยกเรื่องของศาสนาเราอยู่ร่วมกันเหมือนกับพี่กับน้องเรามีอะไรเราก็จุนเจือซึ่งกันและกันเราไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน อย่างเราไปถึงก็ อย่างเราไม่ได้แยกว่าเราเป็นพุทธเราเป็นคริสต์เป็นอิสลามเราไม่ได้แยกแต่เราอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องมีอะไรเราก็พบปะเราก็คุยกันบางทีมีพิธีเสวนาเราก็ไปร่วมกันเสวนาเขาเรียกว่าเจกันหลักสี เจกันหลักสีก็หมายว่าถ้าจะพูดความหมายคือเราอยู่ร่วมกันในทุกศาสนาเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรเราก็จุนเจือซึ่งกันและกันไปมาหาสู่บางทีก็ เดินออกไปไป แวะคุยกันทักทายปราศัยกันก็ไปนั่งคุยกันมีอะไรเราก็ไปปรึกษาหารือกันมีกิจกรรมเราก็ทำร่วมกัน
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งความงดงามในการอยู่ร่วมกันอย่างฮาลาลในสังคมพหุวัฒนธรรม
พี่น้องครับก็ถือว่านะครับเมืองไทยเอานะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะครับก็ถือว่าเป็น ประเทศที่มีความงดงามนะครับ มีความอิสระนะครับทั้ง การนับถือศาสนาการเคารพในเรื่องของชาติพันธุ์นะครับผมเอาสะท้อนให้เห็นมุสลิมในอำเภอแม่สะเรียงนะครับอยู่ร่วมกับพี่น้องต่างศาสนิกต่างชาติพันธุ์มากันอย่างยาวนานนะครับเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมเฮานะครับทำการค้าขายแบบอิสระเสรีนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่มีประเทศใดๆในโลกนี้นะครับที่จะเต้าบ้านเฮาแล้วนะครับผมอย่างไรแล้วนะครับก็ขอฝากพี่น้องนะครับคือ ฮักกันสามัคคีกันนะครับความต่างก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำให้เราต้องแตกต่างหรือแตกแยกกันได้นะครับเนาะสังคมจะดำเนินอยู่ได้นะครับด้วยกับความรักความสามัคคีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งคำห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผ่านท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้ขออำลาจากพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อพี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีริสกีที่กว้างขวางนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์นะครับทั้งกายและใจนะครับวันนี้ขออำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.